กราบสวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้อยู่กับเคกระดานบอลเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมหยิบยกมาให้พี่ๆทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันครับสวยทุกคู่นะครับรับรองเน้นมาให้ทุกตัวนะครับวันนี้เราอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม คู่ และเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน หนึ่ง คู่ด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูผลงานที่ผ่านๆมานะครับทั้งเมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนนะครับผมได้หยิบเอาเป็นคร่าวๆนะครับบินตัว วี ไอ พี ที่ผมได้วางไว้ให้ในกลุ่มของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆและยังมีพี่ๆกูรูท่านอื่นนะครับได้วางตัว วี ไอ พี นะครับโครงการ สาม โครงการ สี่ แล้วรวมถึงนะในกลุ่มของเรานะครับก็ยังรันฟุตบอลสดกันอยู่ตลอดเวลานะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยากมาเข้ากลุ่มนะครับอยากมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็สามารถ add ไลน์มาที่นะครับ at sign นะครับมี at sign ด้วยนะครับ at sign Mister เค เซเว่น นะครับที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับวันนี้คริสตัลพาเลซของ กุนซือรอยฮัดสันครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนวันนี้เปิดเซลเฮิร์สปาร์คต้อนรับการมาเยือน ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับของเดวิดมอยนะครับวันนี้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนนะครับส่วนเรทราคาต่างประเทศวันนี้นะครับยกให้ที่เรทราคาเสมอไหนเสมอกันแต่ต้องบอกก่อนว่าเรทราคาเสมอไหนเสมอกันวันนี้ถ้าอยู่เจ้าบ้านพาเลซนะครับจะได้อัตราน้ำน้อยนิดนึงนะครับถ้าอยู่ทีมเยือนเวสต์แฮมจะได้น้ำท่วมท้นเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าเรทราคาเสมอเสมอเนี่ยแต่เอ็นเอียงไปทางฝั่งคริสตัลพาเลซเล็กน้อยนะครับเอาละครับเราเข้าไปดูรายละเอียดและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ head to head เคยเจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดเป็นคริสตัลพาเลซนะครับชนะไปได้ หก แล้วก็เสมอกันไป แปด นะครับฝั่งเวสต์แฮมชนะได้ เจ็ด นัดนะครับต้องบอกว่า head to head สูสีกันเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นัดล่าสุดที่เจอกันครับเวสต์แฮมเปิดบ้านนะครับพ่ายให้คริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับเอาละครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันบ้างดีกว่าครับวันนี้เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซห้า นัดหลังสุดชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งนะครับแต่ว่าที่แพ้ หนึ่งเนี่ยเป็นนัดล่าสุดเลยนะครับที่บุกไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์แล้วโดนวูฟกดมา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แล้วแพ้ หนึ่งนะครับเหมือนกันครับนัดล่าสุดก็คือบุก เปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับเราไปดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซคาดว่าปูลอยจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับจะวางเอสนาดูอาเป็นหน้าตัวเป้านะครับแล้วใช้มิเกลโอลิเซ่ขนาบข้างร่วมกับอังเดอายิวนะครับนะแล้วก็แผงมิดฟิลด์น่าจะใช้ สาม ตัวนะครับชิคโอมาดงกูนะครับแล้วก็ เป็นเอเบเอเบเรชีเอลเซ่นะครับแล้วอีกตัวนึงเป็น เจฟฟรีย์สลุปนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้ของเดวิดมอยครับน่าว่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้ตัวผู้เล่นยังกำลังสำคัญของเดวิดมอยก็ยังอยู่กันครบนะครับหน้าเป้าวันนี้น่าจะกลับมาใช้แดนนี่อิงนะครับแผงมิดฟิลด์ สนับสนุนเกมลุกสามตัวเนี่ยจะมีเจอร์โบเว่นนะครับเพราะว่าอ่าแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับแล้วก็ฟา ค่าจะเป็นพาพาโบฟอร์นาวอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวโฮบอลนะครับสองตัวโทมัสซูเชกก็ยังอยู่กับดิทาไลท์เหมือนเคยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับของทางฝั่งคริสตัลพาเลซมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับวิเฟตซาฮานะครับนัดนี้ต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับต้องดูหน้าสนามนะครับต้องดูก่อนเกมว่าจะได้ลงหรือเปล่านาธาเนียลคายนะครับยังเจ็บอยู่นะครับนาธานเฟอร์กูสันเจอชิมอันเดอร์สันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่หนึ่งคนนะครับเกนลูก้าสกามาก้านะครับ เอาละครับเราไปสรุปทรรศนะคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับวันนี้คริสตัลพาเลซเปิดเซลเฮิร์สปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรทราคาที่เสมอไหนเสมอกันต้องบอกก่อนเลยว่านะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคริสตัลพาเลซนะครับถ้าวันนี้นะครับยังใช้งานวิลเฟรดซาฮาไม่ได้นะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อติดอยู่เนี่ยถ้าวันนี้ซาฮาไม่ได้ลงไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าการขาดผู้เล่นคนสำคัญไปแค่ตัวเดียวจะทำให้ฟอร์มการเล่นของคริสตัลพาเลซ drop ลงไปได้ขนาดนี้นะครับวันนี้นะครับด้วยเรทราคาเสมอไหนเสมอกันสภาพความพร้อมนะครับเวสต์แฮมดูเหลี่ยมกว่าดูเหนือกว่านิดๆนะครับวันนี้ผมอยากให้มองไปที่ทีมเยือนเวสต์แฮมผมคิดว่าวันนี้เวสต์แฮมจะมีหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยในการบุกไปเยือนเซลเฮิร์สปาร์คครับให้อยู่ทีมเยือนขุนคอนเวสต์แฮมไปได้เลยครับผมเอาละครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับวันนี้คู่ที่สองเรายังคงอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เตะเวลาสามทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนนะครับถือว่าน่าจะอยู่รอดปลอดภัยในเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนยังคงต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอย่างหนักเลยนะครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ส่วนเรทราคานะครับสื่อต่างประเทศวันนี้เปิดมาให้ที่เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับอันดับก็ดีกว่านะครับสภาพความพร้อมก็ดีกว่าเรทราคานี้ถือว่าเหมาะสมนะครับพี่ๆเอาละครับเราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับและสภาพความพร้อมของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้คู่นี้ head to head เคยเจอกันมาทั้งหมด สิบห้า นัดนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านชนะได้แปดนะครับเสมอสามเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้สี่นัดนะครับถือว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับทำได้ดีกว่านะครับเหลื่อมกว่านิดๆนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านนะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อสองเมื่อวันที่ห้าตุลาคมปีที่แล้วนี่เองครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมนั้นนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนะครับ ห้า นัดหลังสุดเพิ่งทำได้ดีใน สอง นัดหลังแค่นั้นเองนะครับ ก่อนหน้านั้น สาม นัดแพ้มารวดๆนะครับ ก็คือ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม นะครับ นัดล่าสุดบุกไปอัดเชลซี สองศูนย์ หน้าตาเฉยเลยนะครับสำสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้า นัดหลังสุดก็ขี้เลขี้เลพอๆกันนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ แต่การชนะ หนึ่ง ของเขาก็คือนัดที่เปิดบ้านนะครับพลิกล็อกนะครับอัดไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมที่ฟอร์มกำลังดีได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเอาละครับเราไปดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้ง สอง ทีมกันบ้างดีกว่านะครับทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านของโทมัสแฟรงค์วันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับจะมีเอมโบโมนะครับแล้วก็ อีวานโทนี่นะครับอีวานโทนี่น่าจะน่าจะยิงเป็นหน้าเป้า แล้วก็น่าจะมีเควิน เควินชาโดนะครับเป็นตัวหน้าริมเส้นอีกหนึ่งตัว ส่วนกองกลางก็จะมีกองกลางสำคัญอย่างมาเทียสเจนเซ่นนะครับ บัญชาการเกมแดนกลางครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้น่าจะใช้อ่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับสตีฟคูเปอร์อ่าของหน้าตัวเป้าเจ็บจะเป็นอาโวนิยี่นะครับมีเบรนดอนจอห์นสันกับมอร์แกนกิฟไว้นะครับคอยสนับสนุนเกมลุกนะครับแล้วส่วนแผงมิดฟิลด์ที่จะคอยโฮบอลนะครับตรงกลางสนามก็จะเป็นชิคูคุยเต้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเยือน ดูผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ติดโทษแบนของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บติดอยู่ถึง ห้า คนด้วยกันนะครับโทมัส สตาโกชานะครับแล้วก็คริสโตเฟอร์อาร์เจอร์ชอนเควิทพอตเตอร์นะครับคริสเตียนนอร์กาดนะครับแต่พอหันมาดูฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพี่ๆถ้าให้อ่านรายชื่อนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่วันนี้น่าจะอ่านไม่หมดนะครับมี สิบ กว่ารายเลยทีเดียวนะครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วที่สำคัญนะครับนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นนักเตะตัวหลักทางนั้นเลยนะครับวิลเลตโบลี่นะครับสกอตแมคเคนนี่นะครับโอมาริชาเนโกวิลเลียมนะครับแจ็คโคแบกกุสตาโวสกาป้านะครับแล้วก็ดีนแฮนเดอร์สันคริสวูดโอ้โหยาวเป็นหางว่าวสำหรับรายชื่อที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เอาละครับเราไปสรุปทัศนะคู่ที่ สอง ในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านนะครับต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์เรทต่างประเทศเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับวันนี้ถือว่า ถ้าเช็คนะครับสภาพความพร้อมของทีมดูเจ้าบ้านจะเหลื่อมกว่านิดๆนะครับเพราะว่าวันนี้ฟอเรสต์ขาดผู้เล่นกำลังหลักไปหลายตัวเลยทีเดียวถึงแม้ว่านะครับฟอร์มนัดที่แล้วจะทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับในการเปิดบ้านเอาชนะทีมที่ฟอร์มกำลังดีอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปได้สามประตูต่อหนึ่งก็ตามเนี่ยแต่ถึงอย่างไรนะครับนัดที่แล้วเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่แย่เหมือนกันครับเบรนท์ฟอร์ดบุกไปชนะเชลซีได้เลยนะครับวันนี้ด้วย ความได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์นะครับสภาพความพร้อมของทีมให้ถึงแม้ว่าฟอเรสจะได้กำลังใจที่ดีมาจากนัดที่แล้วก็ตามนะครับแต่ยังไงซะว่าวันนี้ผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเฉือนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เป็นอย่างน้อยนะครับหนึ่งสกอร์มีแน่นะครับเชียร์เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดไปดีกว่าครับพี่ๆ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปต่อกันที่คู่ที่สามกันเลยดีกว่านะครับในค่ำคืนนี้คู่ที่สามที่ผมหยิบยกมาให้นะครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับวันนี้เตะเวลาสามทุ่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับต้องบอกว่าวันนี้ทีมของโรเบโตเดอชาบี้นะครับอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนของโค้ชจูเลียนโลปาเตกีนะครับวันนี้อยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนน สื่อต่างประเทศนะครับวันนี้เปิดมาเลยค่ะยกมาให้ที่เจ้าบ้านไบรตันโฮฟอัลเบียนเป็นต่อที่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งช่วงตัวถือว่าเหมาะสมครับกับฟอร์มการเล่นล่าสุดถึงไบรตันจะสะดุดไปในนัดล่าสุดก็ตามครับเอาละครับเราไปดูรายละเอียดนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนต้องบอกว่าวันนี้ head to head นะครับเคยเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มาทั้งหมด สิบเจ็ดนัดนะครับเป็นไบรตันชนะได้หกเสมอกันไปแปดนะครับแล้วก็เป็นวูฟแฮมตันที่ชนะได้สามนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ head to head หนักไปทางเสมอกันนะครับแต่นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนัดล่าสุดเนี่ยเป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับวูฟแฮมตันได้ถึงสามได้ถึงลังวูฟเลยนะครับสามประตูต่อสองเมื่อวันที่ห้าตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เอาเราไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เจ้าบ้านไบรตันโฮฟอัลเบียนห้านัดหลังสุดชนะไปสองและแพ้สามแต่การแพ้สามนัดนั่นก็คือนัดล่าสุดเนี่ยที่บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแพ้เขาเรียกว่าแพ้ช็อกโลกนะครับแพ้พลิกล็อกกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก่อนหน้านั้นก็พ่ายจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพไปนะครับเรียกว่าแพ้กันมาสองนัดติดแล้วสำหรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแต่แต่ต้องบอกว่าวูฟทีมนี้นะครับเก่งในบ้านนะครับเกมเยือนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับว่านัดหลังสุดเนี่ยก็ เล่นในบ้านนะครับชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเอาละครับเราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ เจ้าบ้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนของโค้ชโรเบโตเดชาบี้เนี่ยว่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวสำคัญสำคัญนะครับกำลังหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับเหมือนนัดที่แล้วนะครับ เดนนี่เวลเบกนะครับ ซอรี่มาร์ทนะครับวันนี้จะได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก มีมิโตมะขนาบข้างนะครับแล้วก็เป็นแมอลิสเตอร์นะครับบัสกาลโกสวิเซตซาเซโดนะครับลงบัญชาการเกมแดนกลางส่วนฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ของจูเลียนโลปาเตกีวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับหน้าสามตัววันนี้เอาหน้าตัวเก่านะครับน่าจะส่งหน้าตัวเก่าอย่างเดียโก้คอสตาลงมาเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มี ปาโบซาลาเบียนะครับขนาบข้างร่วมกับ เดนิเอลโพเดนนะครับสำหรับทีมวูฟแฮมตันทีมเยือน ส่วนตัวผู้เล่นที่ ติดโทษแบนและได้รับอาการบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ห้าคนด้วยกันนะครับต้องแต่ที่สำคัญเลยคนสำคัญหนึ่งในห้าเนี่ยทาริกแลมตี้นะครับเอ่อเป็น กองหลังนะครับจอมเติมเกมของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนต้องดูว่านัดนี้จะมีชื่อลงสนามหรือเปล่านะครับต้องเช็คต้องต้องต้องเช็คฟิตนะครับก่อนลงสนามอีกทีนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นรายที่เจ็บคงค้างอยู่แล้วนะครับทั้งเจคอบเมอร์เดอร์นะครับอีแวนเฟอร์กูสันแล้วก็อดัมลาลาน่านะครับส่วนฝั่งวูฟแฮมตันทีมเยือนวันนี้มีผู้เล่น ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่สามคนนะครับซาซ่าคาราซิตนะครับชาคินโยนะครับแล้วก็บูบาก้าตาโอเล่นะครับประมาณนี้ครับพี่ๆเอาละครับเราไปสรุปทรรศนะในคู่ที่สามประจำค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับด้วยเรทต่างประเทศเปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นต่อที่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งช่วงตัววันนี้นะครับด้วยสภาพแวดล้อมนะครับกองเชียร์นะครับแล้วประกอบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ทีมนี้นะครับเวลาไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับมักโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมคิดว่าวันนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนน่าจะรวบรวมนะครับเขาเรียกว่าอะไรรวบรวมความสามัคคีนะครับและรวบรวม พลังใจนะครับกลับมานะครับเปิดบ้านต้อน ไล่ถล่มวูฟได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ยังไงยังชอบ ไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับคิดว่าไบรตันน่าจะชนะวูฟได้นะครับไปลุ้นให้ยิงขาด สองสาม ลูกกันเลยดีกว่านะครับให้อยู่เจ้าบ้านไบรตันไปได้ครับพี่ๆเอาละครับเราไปกันที่คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากันนี้เลยนะครับวันนี้คู่สุดท้ายผมขอย้ายค่ายไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันต่อเลยนะครับคู่นั้นนะครับคู่ที่ผมหยิบยกมาให้นะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างอาเบไลซิครับวันนี้เปิดเรดบูลอารีนานะครับต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับอาเบไลซิของโค้ชมาโกโรเซ่ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ของโค้ชเปเยกิโนมัส มาเตลัสโซวันนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับ ส่วนเรทราคานะครับของคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศยกให้เจ้าบ้านอาเบไลซิกนะครับที่อันดับอันดับที่ห้านะครับเป็นต่อทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับวันนี้ก็ ถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านตัวผู้เล่นอยู่กันครบด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดนะครับความพร้อมของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด Head to Head เนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมดสิบห้านัดนะครับเป็นอาเบเลซิกทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับชนะไปเก้านัดนะครับเสมอสามและแพ้สามครับเอาละครับเราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอาเบเลซิกคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับวันนี้หน้าเป้าจะใช้ติโมเวนเนอร์นะครับแล้วก็ตัวเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวนะครับคอยสนับสนุนเกมรุกก็จะมีคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับดามเนียลโอโมส่วนแผงมิดฟิลด์อัดแน่นมาสี่ตัวเลยนะครับเกมรับ คอลัดไลเมอร์นะครับเควินคัมเปิลนะครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟสามตัวนะครับจอห์นนี่อัลบานะครับกวาดิโอน่าจะได้ลงนะครับวันนี้ ฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สองครับใช้หน้าเป้าสองตัวนะครับเป็นอิลัสเดบูนะครับยืนคู่กับคริสโตเฟอร์บอมการ์เนอร์นะครับส่วนแผงมิดฟิลด์อัดมาห้าตัวเช่นกันครับวันนี้แน่นๆเลยกองกลางครับอันเดคามาลิกนะครับแล้วก็ ดานิเอลไลเกอร์นะครับแล้วใช้ ริมเส้นนะครับริมเส้นเป็นอาเจลินอังเคลินโยนะครับส่วนแผงกองหลังนะครับเซนเตอร์ฮาฟคนสำคัญเลยโอซานคาบักนะครับจอมเฟอร์ฟ้ายังคงได้ลงในนัดนี้ครับคาดว่า ส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับทางฝั่งอาเบไลซิกวันนี้มีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บสองค้างอยู่สองคนนะครับซาเวอร์คาราชาลาเกอร์นะครับปีเตอร์กูลาซี่นะครับแล้วดันมีคนติดโทษแบนเพิ่มมาอีกสองตัวครับเอามาดูเฮเรล่านะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับวันนี้จะไม่ได้ลงอย่างแน่นอนนะครับสองตัวนี้เพราะว่าติดโทษแบนส่วนฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บติดอยู่สามคนนะครับเควินโฟกนะครับจัสตินเช จาคอบ จาจาคอบบันส์จาคอบบูลาเซนอ๋อโอเคประมาณนี้ครับฮอฟเฟนไฮม์ครับเราไปสรุปทรรศนะคู่สุดท้ายคู่ที่สี่ประจำค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับวันนี้เรทราคาต่างประเทศเปิดมาให้ไลซิกเป็นต่อที่หนึ่งลูกนะครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับแต่ดันมีผู้เล่นมาติดโทษแบนเพิ่มไปอีกสองคนนะครับประกอบกับ ฟอร์มการเล่นนะครับนัดล่าสุดเนี่ยดันบุกไปแพ้เลเวอร์คูเซ่นมาอีกแต่ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับกล้ากล้าแพ้ให้กับโคโลนถึงหนึ่งประตูต่อสามวันนี้ด้วยเขาเรียกว่า แรงกระตุ้นที่ต่างกันนะครับอาเบไลซิกเนี่ยต้องการที่จะไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องเล่นอย่างเต็มที่แต่ด้านทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ก็ต้องใส่เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าต้องหนีจากโซนตกชั้นให้ได้นะครับทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์แต่ด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับยังไงก็ตามวันนี้ไลซิกได้เล่นในบ้านนะครับอย่างน้อยก็น่าจะทำได้ดีกว่านะครับเสียงเชียร์นะครับ แล้วเสียงเชียร์จากกองเชียร์นะครับแล้วก็ แล้วก็น่าจะมีแรงผลักดันที่ดีกว่านะครับคิดว่าวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอาเบไลซิกดีกว่านะครับน่าจะเบียดได้เป็นอย่างน้อยนะครับไปเหมือนคู่ที่แล้วเลยนะครับไปลุ้นสกอร์สองสกอร์สามกันดีกว่าครับเอาละครับเราไปสรุปทรรศนะสี่คู่ประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันดีกว่านะครับวันนี้สี่คู่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมให้อยู่ทีมเยือนเวสต์แฮมไปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ให้เชียร์เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่ที่สามไบรตันเปิดบ้านเจอวูฟแฮมตันให้อยู่เจ้าบ้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับส่วนคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอาเบเลซิกเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์นะครับให้อยู่เจ้าบ้านไลซิกไปได้เลยนะครับค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับวันนี้สามคู่ให้ไปเจ้าบ้านหนึ่งคู่ให้ไปทีมเยือนนะครับแต่พี่ๆครับให้สังเกตดีๆให้ดูดีๆนะครับคู่ไหนผมติดดาวเยอะสุดคู่นั้นจัดไปหนักๆจัดไปเต็มๆได้เลย เอาละครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้แนวทางคู่อื่นนะครับทรรศนะตัวอื่นๆนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้เป็นการส่วนตัวเลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้จะได้นะครับอยากจะดูตัว วี ไอ พี ครับของวันที่ผมโยนให้ในกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับที่ แอส ไซ มิสเตอร์ เค เซเว่น นะครับแอดเข้ามาพูดคุยกันได้สอบถามกันได้มาดูตัว วี ไอ พี ในกลุ่มและก็ตัวอื่นๆที่พี่ๆกูรูคนอื่นโยนเข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับสามารถแอดเข้ามาเลยตามตามภาพที่ผมขึ้นให้หน้าจอนี้นะครับผมส่วนทรรศนะของวันนี้นะครับคู่เย็นเดี๋ยวผมจะไปทิ้งไว้ให้ในกลุ่มก็สามารถไปหยิบไปเลือกไปหาไปดูได้ในกลุ่มเลยนะครับเอาละครับยังไงซักก็ฝากช่อง YouTube น้องใหม่นะครับเคกระดานบอลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องทาง ทางช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการร่วมตัดสินใจก่อนที่จะไปเลือกเชียร์ทีมไหนนะครับยังไงวันนี้คลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม